สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาดู เอส เอส สามร้อยครับ ยัดไส้ในใหม่ครับ แล้วก็มีปากใหม่ กำลังทำครับ อ่า ปากใหม่ แล้วก็ชุดไส้ในใหม่ครับ กำลังรื้อ ตอนนี้ให้ชม สภาพเดิมไปก่อน น็อตข้างหลัง
เบอร์อะไรวะ
น็อตข้างหลังเบอร์สิบเจ็ดสองตัว กำลังรื้อครับ
เบอร์อะไรเรียงไหม
เอาหนู ไปทำอะไรอ่ะ ฮะ
เราเล่นครับ
ทำอะไรอ่ะ
เราเล่น
ไปหาหนูละ สภาพที่มาครับตอนนี้ กำลังรื้อครับ เตรียม ขั้นตอนการโมดิฟาย น่าเจ้าของน่าจะไม่ได้ล้างข้างในมาครับตอนจอดเก็บ ตอนเก็บรถ ปกติพวกเนี้ย
ไว้อีกสองปีข้าวสุก
พวกเนี้ยครับเต็มติดมาหมดเลย ถ้าจะให้ดีก็ล้างข้างในสักนิดนึงครับเอาน้ำอัดออกให้หมดเพื่อที่ว่าอายุการใช้งานของรถจะได้ยาวขึ้น รถจะได้ไม่ผุ
ได้เร็วขึ้น
วิธีเก็บที่ดีก็ควรจะทำความสะอาดนิดนึงเนี่ยรอยผุมาหมดเลย
อะไรเพิ่งไหน เอาตัวนี้ก่อน
เนี่ย เต็มบึ๊บครับ
เนี่ย ตัวบนหัวเองเนี่ยเนี่ยเนี่ย เออนั่นแหละชุดนั้นก่อนเลยเอาชุดบนออกก่อนชุดล่างมันง่าย
เนี่ย
เนาะไม่มีน็อตเลย
น่าจะไม่ได้ล้างภายใน
นู่นข้างหน้าเองอ่ะ
อันนี้ไม่มีน็อตแต่อันนี้มี
เออมีนะโทเลยเบอร์อะไร
เอสเอสสามร้อย ตัวนี้ ปากสองเมตรห้าสิบห้าเซน ปากที่ทำไว้สองเมตรห้าสิบห้าเซนเท่ากับปากเดิมครับไม่ได้เพิ่มเติม อ่าไม่ได้ขยายเพิ่มครับ เพียงแค่ว่า เพียงแค่ว่า เป็นปากอู่ครับเปลี่ยนทรงเป็นปากอู่ มันจะเล็กกว่าปากร้อยห้านะครับตัวนี้ร้อยห้าครับนี่เนี่ยตัวเนี้ยเป็นของร้อยห้าครับ จะ ปากร้อยห้าจะใหญ่กว่าของ เอส เอส สามร้อยหน่อยหนึ่งใหญ่กว่าสิบเซน แต่ มันจะใหญ่กว่าเก้าสิบห้าครับนี่ ดี ซีเก้าสิบห้าเอส
ไม่ไม่ได้เลย
เอส สามร้อยจะใหญ่กว่านิดนึง แต่ตู้นวดของ เอส เอส สามร้อยจะเล็กกว่า เพราะฉะนั้นเราก็เลยมาทำการขยายตู้ครับ แล้วผลงานจะออกมาแบบไหนอะไรแบบไหนค่อยติดตามกันอีกทีนึงเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้ทำการรื้อก่อน ลูกตีหรือไปก็ทำลูกตีก่อนเลยนี่โน ช่างอาการเป็นไงครับช่าง เหมือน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 อาการเหมือนขัดกาแฟนะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวค่อยมาติดตามกันคลิปหน้าครับว่า จะเสร็จแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะให้ดูอีกถ่ายให้ดูอีกครั้งนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ